โอเค
อยู่กับ Mister Fight on Tour ครั้งที่แปดนะครับผมขอบคุณสถานที่นะครับบิ๊กซีพิษณุโลกนะครับผมด้านขวามือชื่ออะไรครับ แบงค์บ้านแคครับ แบงค์บ้านแคใช่ไหมฮะขอเสียงกองเชียร์แบงค์บ้านแคหน่อยครับ อ้าวมีเพื่อนมาเชียร์ด้วยอ่ะด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ตั้งอยุธยาครับ
ตั้งอยุธยามาจากอยุธยาเลยแล้วผมนะมีกองเชียร์มาไหม ไม่มีอันนี้มีอยู่คนนึงเลยนะเมีย เอาแม่
ดูแลเกงด้วย
ดูแลเกงด้วยนะแม่ซื้อ อ่ะโอเคนะครับผมกติ โอเคครับผม กติกามวยสากลนะครับไม่สองไม่สองไม่เตะมีน้ำใจในกีฬาเพื่อนไม่ซ้ำไม่ต่อยไม่ถอยไม่หันหลังนะครับผมนะฟังกรรมการนะครับโอเคครับผมขอบคุณฮะ
ใครครับ ฮะต่อยใครครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่มาแสงมาแสง อ๋อแล้วต่อยกับพี่ เฮ้ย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 กางเกงลายเสือดาวอะลายเสือดาวนะพวกเว้ยลายเสือดาว เอออย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมเออต่อยมันต่อยมันต่อยมัน เออต่อยอีกต่อยอีก เออเออเออ เออเอ้ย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 มันก็ต่อยไม่พักเลยเหมือนกัน กั้นหายใจแทบตาย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ต้องขอโทษด้วย
มีสักสองร้อยไหมปรบมือดังจัง
มาเลยมาเลยเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยเดินมาเลย เดินมาเลยเดินมาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย